เราไม่ได้ทำอะไร
นะ
แต่เลื่อนเลื่อนตามโอ้ย
มา เร็ว โอ้ไม่ยาย
จำตา
เร็วเร็ว
มันจำตา ขนมเยอะ อะไร
นะ
เรา
เร็วด้วย
หมดเลย แต่ตรวจ โบ
ทั้งหมดนี่เลย
ความรวดเร็ว
สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวโนสุขัง ทะลา
สาธุ
ก็ความรวดเร็วหนูใส่หมดเลยปุ๊บปุ๊บไปเลย อันนี้เอาไปฝากยาย
ในของยาย
เอายายเอานี้ไปอันหนึ่งบัวลอย
ได้สบายใจ
อันนี้ก็เอาไปฝากยายคนนู้นด้วย